ในปีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จัดทำโครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์และสามเณร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ซึ่งมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช มอบหมายให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง ดำเนินการตามโครงการนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว โดยจัดขึ้นที่วัดภูเก็ต อำเภอปัว จังหวัดน่าน ข้อดีของการจัดโครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรในครั้งนี้ พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจะได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็ว และไม่ต้องเดินทางเข้าไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล และได้รับขั้นตอนการดูแลแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพ ตรวจเลือด ตรวจวัดสายตา ตรวจสุขภาพช่องปาก รวมไปถึงตรวจเอ็กซเรย์ปอดด้วยรถโมบายเอ็กซเรย์เคลื่อนที่อีกด้วย